การลอบสังหารและผลกระทบ วันที่ สิบห้า มีนาคม ปี สี่สิบสี่ ก่อนคริสตกาล หรือที่รู้จักกันในชื่อ Ides of March คือวันหนึ่งที่โลกไม่เคยลืม Julius Caesar เดินเข้าสู่วุฒิสภา โดยไม่รู้เลยว่า เขากำลังจะเผชิญกับความตาย จากคนที่เขาไว้ใจมากที่สุด ในบรรดาวุฒิสมาชิกที่เข้าร่วมแผนการลอบสังหาร มีทั้งอดีตพันธมิตร เพื่อนสนิท และแม้แต่คนที่เขาเคยอุปถัมภ์ ในจำนวนนั้นมีชายคนหนึ่งที่โดดเด่นที่สุดนั่นคือ มาร์กัส จูนิอัส บรูตัส ลูกบุญธรรมที่เขารักเสมือนบุตรแท้ๆ แต่เมื่อคำพูดสุดท้ายของซีซ่าถูกจดจำว่า แม้แต่เจ้าก็ด้วยหรือบรูตัส มันกลายเป็นสัญลักษณ์ของการทรยศที่ลึกที่สุดในประวัติศาสตร์ ซีซ่าถูกแทงเสียชีวิตด้วยคมดาบจากเพื่อนร่วมงานของเขาเอง ไม่ใช่ศัตรูจากสนามรบ และ Rome ที่วุฒิสมาชิกคิดว่าจะกลับคืนสู่เสรีภาพ กลับตกอยู่ในความวุ่นวาย แทนที่จะนำมาซึ่งความสงบ การลอบสังหารซีซ่า กลับกลายเป็นชนวนของสงครามกลางเมืองครั้งใหม่ ประชาชนชาว Rome จำนวนมากโกรธแค้น พวกเขายกให้มาร์กแอนโทนีและออกเตเวียน บุตรบุญธรรมของซีซ่า เป็นผู้นำในการล้างแค้น การไล่ล่าฆาตกร การแบ่งฝักฝ่าย และการสู้รบครั้งใหม่ นำพา Rome เข้าสู่ยุคที่เต็มไปด้วยเลือด การล้างแค้น และอำนาจที่ไม่เสถียร ผลกระทบที่ตามมานั้นใหญ่หลวง สาธารณรัฐโรมันที่มีอายุยาวนานกว่า สี่ร้อย ปี ได้สิ้นสุดลงในไม่กี่ปีถัดมา ออกเตเวียนกลายเป็นจักรพรรดิออกุสตุส และเริ่มต้นจักรวรรดิโรมันในที่สุด ซีซ่าตาย แต่ชื่อของเขาไม่เคยหายไป ซีซ่ากลายเป็นคำเรียกของจักรพรรดิในหลายอารยธรรม ทั้งไคเซอร์ของเยอรมนี หรือซาร์ของรัสเซีย ล้วนมีรากมาจากชื่อของเขา และเรื่องราวของการลอบสังหารครั้งนั้น ยังคงถูกเล่าซ้ำในฐานะคำเตือนถึงอันตรายของอำนาจ ทั้งแก่ผู้ครองอำนาจ และผู้ที่คิดจะโค่นล้มมัน